สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องชาวลาหูเลยครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นจะมานำเสนอให้พี่น้องท่านได้รับฟังกันนะครับ นะครับเรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเรนนีกันก่อนนะครับวันนี้ทางกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ ได้ร่วมกับกองกำลัง พี ดี เอฟ เข้าโจมตีสถานีตำรวจพม่าเมื่อเช้าของวันนี้ในพื้นที่รัฐกะเรนนีครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับทางโฆษกของกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ ได้ออกมาเผยแพร่ภาพวิดีโอนะครับขณะเข้าโจมตีสถานีตำรวจพม่าในพื้นที่เมืองภูโสรัฐกะเรนนีครับ สถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับวันนี้กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้ปฏิบัติการร่วมกันเข้าโจมตีสถานีตำรวจพม่าในพื้นที่เมืองภูโส ตัวเลขผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับเนื่องจาก ยังมีการปะทะกันอยู่นะครับยังไม่สามารถเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุได้นะครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เข้าโจมตีสถานีตำรวจพม่านะครับที่พยายามมาตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองภูโสรัฐกะเรนนีครับหลังจากที่ได้ทราบข่าวจาก สายข่าวนะครับว่าจะมีตำรวจพม่าและกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับพยายามเข้ามาตั้งฐานทัพ ในพื้นที่รัฐกะเรนนีครับ ตำรวจพม่าหลังจากที่ถูกกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองกำลัง พี ดี เอฟ โจมตีอย่างหนักนะครับประสานงานไปอย่างท่านพม่าก็มีการเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่นะครับทำให้มีการปะทะกัน สามสิบ นาทีนะครับ จากการปะทะกันระหว่างกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับยังไม่มีรายงาน ข่าวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากยังมีการปะทะกัน ในพื้นที่อยู่ครับ ตอนนี้นะครับในพื้นที่รัฐกะเรนนีนะครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เสริมกองกำลังอย่างหนักหลายพื้นที่หลายเมืองครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายพยายามเสริมกองกำลังเข้ามาลุกลานในพื้นที่รัฐกะเรนนีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มีอยู่หลายกลุ่มนะครับวันนี้ ไล่เสริมกองกำลังอย่างหนักหลายพื้นที่หลายเมืองแล้วเรามาโลข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับวันนี้มาโลสถานการณ์ในพื้นที่ เขตภูมิภาคสกายกันว่างนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ ก็มีการออกมาเผยแพร่ภาพวิดีโอนะครับไล่โจมตี คณะผู้บริหารของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับที่ยังรับใช้กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องลายอยู่นะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย ตำบลซาเวโปนะครับมีการโจมตีผู้บริหารของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับไล่โจมตีด้วยทุ่นระเบิดนะครับทำให้รถจักรยานยนต์พร้อมกับผู้บริหารของกองทัพพม่านะครับไล่เสียชีวิตคาที่นะครับสถานการณ์ในพื้นที่ ตำบลสเวโปเขตภูมิภาคสกายนะครับหมู่บ้าน โคเลนะครับทำให้ผู้บริหารของกองทัพพม่าไล่เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ไล่โจมตีด้วยทุ่นระเบิดนะครับทำให้ผู้บริหารของกองทัพพม่าไล่เสียชีวิตทันทีนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองกำลัง พี ดี เอฟ ในพื้นที่ตำบลสเวโปเขตภูมิภาคสกายครับ ที่ผ่านมานะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ไล่ออกมาประกาศแจ้งเตือนมาโดยตลอดนะครับให้ผู้ที่ยังรับใช้กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องลายอยู่ ให้ลาออกไปทั้งหมดนะครับแต่ก็ มีการลาออกบ้างนะครับวันนี้ก็ยังมีอีกเป็นจำนวนมากนะครับผู้ที่ยังรับใช้กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องลายอยู่นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็โจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ผู้บริหารของกองทัพพม่านะครับได้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับปฏิบัติการโจมตีของกองกำลัง พี ดี เอฟ ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายครับก็ยังมีการ เสริมกองกำลังอย่างหนักนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ หลายพื้นที่หลายหมู่บ้านครับ นะครับเรามาดูข่าวต่อไปนะครับวันนี้มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐชินกันก่อนนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับโฆษกของกองกำลัง ซี ดี เอฟ ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับมีการสังหารกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายไล่เสียชีวิตยี่สิบสามรายในวันเดียวครับ กองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับไล่หลักซุ่มโจมตีขบวนของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองมินตัดรัฐชินอย่างต่อเนื่องครับ กองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับเลยหลักซุ่มโจมตีขบวนของท่านพม่าผู้ก่อการร้ายที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างบนพื้นที่เนินเขาครับ วันนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับกองกำลัง ซี ดี เอฟ ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีขบวนของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย พยายามเสริมกองกำลังห้าสิบนายนะครับขึ้นมาอย่างบนพื้นที่เนินเขานะครับจะเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองมินตัด กองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับไล่ไปวางระเบิดเอาไว้หลายจุดและหลักซุ่มโจมตีของทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ทำให้ท่านพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหลายรายนะครับจากการโจมตีอย่างหนักของกองกำลัง ซี ดี เอฟ ในพื้นที่เมืองมินตัดรัฐชินครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายหลังจากที่ถูกกองกำลัง ซี ดี เอฟ อย่างหนักนะครับก็มีการขอกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมืองครับ ในเวลาต่อมานะครับทางกบฏมินอ่องลายไม่พอใจนะครับที่มีทหารพม่านั้นได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในพื้นที่เมืองมีนตัดรัฐชินครับไล่ส่งเฮลิคอปเตอร์สองลำนะครับเข้ามาถล่ม หลายครั้งด้วยกันนะครับในพื้นที่เมืองมินตัด พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เมืองมินตัดนะครับก็พากันหนีออกจากพื้นที่ไปนะครับไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยครับหลังจากที่กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิด หลายครั้งด้วยกันนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไปห้าหลังด้วยกันนะครับจากการทิ้งระเบิดของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย วันนี้นะครับทางกบฏมินอ่องลายทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะเข้ามายึดในพื้นที่เมืองมินตัดรัฐชินให้ได้นะครับ แต่กองกำลัง ซี ดี เอฟ และกองทัพแห่งชาติชินนะครับ ซี เอ็น เอ และ ซี เอ็น เอฟ ไม่ยอมนะครับมีการเสริมกองกำลังอย่างหนักหลายพื้นที่หลายเมืองนะวันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองมินตัดรัฐชินนะครับค่อนข้างตึงเครียดนะครับกองกำลัง ซี ดี เอฟ เสริมกองกำลังอย่างหนักนะครับทางกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายก็พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองมินตัดเช่นกันนะครับทำให้วันนี้กองกำลัง ซี ดี เอฟ และกองทัพแห่งชาติจีน ซี เอ็น เอ และ ซี เอ็น เอฟ นะครับก็มีการเสริมกองกำลังอย่างหนักนะครับ นี่ก็เป็นการกระทำของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาลุกลานในพื้นที่เมืองมินตัดรัฐชินอย่างต่อเนื่องครับ ที่ผ่านมากองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับไล่เสริมกองกำลังเข้ามาลุกลานในพื้นที่รัฐชินอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับการปะทะกันอย่างหนักยืดเยื้อยาวนานนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันครับส่งผลให้กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางฝั่งของกองกำลัง ซี ดี เอฟ และกองทัพแห่งชาติจีน ซี เอ็น เอ และ ซี เอ็น เอฟ นั้นมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเช่นกันนะครับแต่ก็สูญเสียน้อยกว่ากองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย นะครับเรามาลงข่าวต่อไปนะครับวันนี้มาลงสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคกันบ้างนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเพลินเขตภูมิภาคครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายไล่เสียชีวิตห้ารายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกสามรายครับ เช้าของวันนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองเพลินเขตภูมิภาค ได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถของกองทัพพม่านะครับเมื่อเช้าของวันนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับทางกองทัพพม่านะครับพยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองเพลินเขตภูมิภาคครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้รับรายงานนะครับจากสายข่าวว่าจะมีขบวนรถของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายมาด้วยกันสองคันนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้วางระเบิดเอาไว้หลายที่และหลักซุ่มโจมตีนะครับทำให้ขบวนรถของกองทัพพม่าได้รับความเสียหายหนึ่งคัน